น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ธรรมสวัสดี ท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้ช่องแสงสว่างในธรรม จะนำพาทุกท่านมารับฟังธรรมะในหัวข้อ ทำไมทำบุญแล้วชีวิตยังไม่ดีขึ้นเลย เคยสงสัย และเกิดตั้งคำถามในตัวเองใช่หรือไม่ว่า ทำไมทำบุญแล้วชีวิตยังไม่ดีขึ้นเลย หนึ่งในเหตุการณ์ที่มักจะสร้างความสงสัยให้แก่คนที่เพิ่งจะหันมาศึกษาธรรมะ รวมไปถึงผู้ที่ศึกษาธรรมะมานานแล้ว แต่ก็ยังไม่มีความหนักแน่นมากพอที่จะเชื่อมั่นในคำสอนของพระพุทธเจ้า คือทำไมทำบุญแล้วแต่ชีวิตยังไม่ดีขึ้น ทำดีแล้วแต่ยังไม่ได้ดี ธรรมในพระพุทธศาสนา ได้แยกเป็นสองอย่างเท่านั้น คือ จริยธรรมและสัจธรรม จริยธรรมคือความดีเป็นสิ่งที่ต้องทำถ้าอยากมีความสุขก็ต้องทำ จึงจะมีชีวิตที่ผาสุกและเจริญงอกงาม ส่วนสัจธรรมคือความจริงเป็นสิ่งที่ต้องเห็นหรือเข้าถึง การปฏิบัติธรรมถ้ากล่าวอย่างย่อๆก็มีแค่สองอย่างเท่านั้น คือทำความดีและเห็นความจริงทำความดีได้แก่การให้ทาน การรักษาศีล รวมทั้งการภาวนาที่ทำให้คุณภาพจิตเจริญงอกงาม เช่น มีเมตตา มีความเพียร มีขันติ มีความอดทน ซึ่งล้วนทำให้จิตใจอ่อนโยน นุ่มนวล เอื้อเฟื้อต่อการทำความดีแต่เท่านั้นยังไม่พอ เราต้องฝึกจิตให้เป็นความจริงด้วย ด้วยความจริงนั้นมีมากมาย อาจจะเรียกว่าไม่น้อยกว่าดวงดาวที่อยู่บนฟากฟ้า หรือที่อยู่ในจักรวาลนี้ พระพุทธเจ้าเคยเปรียบความจริงทั้งหลายในโลกใบนี้ เหมือนกับใบไม้ในป่า คราวหนึ่ง พระพุทธองค์ได้ประทับที่ป่าประดู่ลาย และหยิบใบไม้มากำมือหนึ่ง ตรัสถามพระสาวก ว่าใบไม้ในมือของพระองค์ กับใบไม้ในป่า อันไหนมีมากกว่ากัน พระสาวกก็ตอบว่าใบไม้ในป่ามีมาก ใบไม้ในกำมือพระองค์มีน้อย พระพุทธองค์ก็ตรัสว่า ธรรมะที่พระพุทธองค์สอน ก็เหมือนกับใบไม้ในกำมือ น้อยกว่าความจริงทั้งหลายในโลกและจักรวาลนี้ ความจริงมีมากมายนับประมาณไม่ได้ มหาศาลมาก แต่ความจริงที่พระพุทธเจ้าเอามาสอนนี้ มีเพียงน้อยนิด จะว่าไปแล้ว มีความจริงไม่กี่อย่าง ที่เราควรเปิดใจให้เห็น ถ้าเราทำความดี แต่ไม่สามารถเปิดใจให้เห็นความจริง อย่างที่ว่ามา ก็ยังหนีความทุกข์ไม่พ้น หรือยังไม่สามารถยกจิตเหนือความทุกข์ได้ ก็ยังต้องทุกข์ต่อไป ถึงแม้ว่าการทำความดีนั้น จะช่วยให้เรามีความทุกข์น้อยลง มีความสุขมากขึ้น แต่ก็ไม่สามารถช่วยให้เราพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง คนที่ทำความดีมามาก ก็ยังมีความทุกข์อยู่ อาจจะทุกข์เพราะทำความดีแล้วไม่มีคนเห็น มีความน้อยเนื้อต่ำใจที่ถูกตำหนิ มีความแค้นเคืองที่ถูกต่อว่าด่าทอ หรือเป็นทุกข์เมื่อล้มป่วย มีคนจำนวนไม่น้อยทำความดี สร้างบุญกุศล เพราะมีความเชื่อว่าจะทำให้มีอายุ วรรณะ สุขะ พละ คือมีอายุยืน ไม่ป่วยไข้ ชีวิตมีแต่ความเจริญ แต่พอเจ็บป่วยก็ทำใจไม่ได้ ตีโพยตีพาย ว่าทำไมต้องเป็นฉันนั้น ฉันอุตส่าห์ทำความดี ทำไมฉันถึงต้องเป็นมะเร็ง อันนี้เป็นตัวอย่างของคนที่แม้ทำความดีแล้ว ก็ไม่ใช่ว่าจะพ้นทุกข์ ยิ่งถ้าทำความดีด้วยความเชื่อว่าทำความดีแล้วจะไม่มีทุกข์ ก็ยิ่งทุกข์เข้าไปใหญ่ ดังนั้น ชาวพุทธจำนวนมากทำกิจกรรมทางศาสนาหลายอย่างแล้วคิดว่าการกระทำดังกล่าว ก็ได้บุญน้อยมาก บางอย่างก็ไม่ได้บุญเลย เหตุการณ์ดังกล่าวมักจะทำให้ความเชื่อมั่นในพระพุทธศาสนาของบางคนสั่นคลอน และกลายเป็นคนหลงผิด เราจึงรวบรวมเหตุผลส่วนหนึ่ง มาอธิบายว่าเพราะเหตุใดการทำบุญจึงไม่ทำให้ชีวิตดีขึ้นเลย ซึ่งมีดังต่อไปนี้ 1. ทำบาปเอาไว้มาก แต่ยังทำบุญน้อย ลองคำนวณดูคร่าวๆว่าเราเริ่มศึกษาธรรมะตอนอายุเท่าไหร่ แล้วลองเปรียบเทียบว่าจำนวนปีที่เราทำบาปกับจำนวนปีที่เราทำบุญแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าผู้ฟังส่วนใหญ่ ศึกษาธรรมะอย่างจริงจังในอายุ30 กว่าๆ ต่อมาได้หยุดทำบาปแล้วหันมาทำบุญในช่วงไม่เกิน5 ปีหลัง ก็แปลว่าก่อนหน้านั้นเราทำบาปมาประมาณ30 ปี และเริ่มทำบุญจริงจังมาประมาณ5 ปี จะเห็นได้ว่าปริมาณการทำบาปในชาตินี้ยังมากกว่าการทำบุญ ฉะนั้นก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ชีวิตอาจจะยังไม่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด 2. ทำบุญก็ทำ บาปก็ไม่เลิก คนจำนวนไม่น้อยศึกษาธรรมะ แต่เข้าถึงหลักธรรมเพียงด้านเดียว คือการทำบุญ โดยไม่ได้สนใจเลิกทำบาป จึงทำบุญไปด้วย ทำบาปไปด้วย ชีวิตโดยรวมก็จะมีสภาพลุ่มลุ่มดอนดอน เดี๋ยวชีวิตก็ดี เพราะผลบุญที่ทำ เดี๋ยวชีวิตก็แย่ เพราะผลบาปที่ไม่ได้ลดลงเลย 3. เข้าใจผิด คิดว่าทำบุญอยู่ ชาวพุทธจำนวนมากทำกิจกรรมทางศาสนาหลายอย่าง แล้วคิดว่าการกระทำดังกล่าวได้ผล แต่ความจริงแล้ว บางอย่างก็ได้บุญน้อยมาก บางอย่างไม่ได้บุญเลย หนำซ้ำกิจกรรมบางอย่างก็ได้บาป ทำให้ไม่มีบุญมาส่งเสริมให้ชีวิตดีขึ้น เช่น การเข้าวัดเฉยๆ การกราบพระพุทธรูปเพื่อขอพร การสวดมนต์เพื่อให้ร่ำรวย การแก้กรรม การกรวดน้ำ การรดน้ำมนต์ การไปร่วมพิธีต่างๆ เป็นต้น 4. ทำบุญมากแต่ได้บุญน้อย หลายคนยังคงทำมาหากิน ในอาชีพที่ผิดศีล เงินที่หามาได้จึงเป็นเงินที่ไม่บริสุทธิ์ ซึ่งเงินก้อนนี้หากเอาไปทำบุญก็จะได้บุญน้อยมาก จึงไม่มีผลบุญที่จะมาช่วยให้ชีวิตดีขึ้น 5. เข้าใจผิด คิดว่าละบาปแล้ว หลายคนมีความเข้าใจเรื่องการทำบาป จึงคิดว่าการกระทำของตนไม่บาป และยังคงทำกรรมนั้นอย่างต่อเนื่อง ไม่หยุด ทำให้ยังคงได้บาปอย่างต่อเนื่องไม่หยุดเช่นกัน ส่งผลให้มีบาปที่รอแสดงผลเป็นจำนวนมาก เช่น การใช้ของละเมิดลิขสิทธิ์ การมีเพศสัมพันธ์กับคนที่ยังไม่ได้สู่ขอ การพูดให้คนทะเลาะกัน การพูดจาเสียดแทงจิตใจ เป็นต้น 6. ทำบุญไม่ตรงกับผลที่ต้องการ ชาวพุทธจำนวนมาก มีความต้องการให้ชีวิตบางด้านดีขึ้น แต่เนื่องจากขาดความเข้าใจเกี่ยวกับกฎแห่งกรรมที่ถูกต้อง จึงทำบุญไม่ตรงกับความต้องการ เช่น คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรัก ความจริงแล้ว ควรจะรักษาศีล เลิกพูดโกหก พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ แต่ก็กลับไปทำสังฆทานที่จะช่วยเรื่องเงินทอง คนที่มีปัญหาเรื่องการทำงาน ความจริงแล้วควรทำบุญด้วยการถวายสังฆทาน แต่กลับไปปล่อยปลาไถ่ชีวิตสัตว์ ซึ่งจะช่วยให้อายุยืนและสุขภาพดี คนป่วยที่ควรจะทำบุญด้วยยา หรือปล่อยปลาที่กำลังจะถูกฆ่า แต่กลับไปซื้อปลาที่เขาเตรียมจับไว้แทน ซึ่งบุญที่ได้ จะช่วยเรื่องอิสรภาพมากกว่า 7. บุญยังไม่แสดงผล คนจำนวนหนึ่ง มีความเข้าใจในเรื่องกฎแห่งกรรมอย่างถูกต้อง และได้เริ่มต้นทำบุญละบาปมาต่อเนื่อง ยาวนานนับสิบสิบปี แต่ชีวิตก็ยังไม่ดีขึ้น ที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะบุญที่ทำยังไม่สบช่องแสดงผล เพราะในชาติที่แล้ว และชาติก่อนหน้านั้น อาจจะเคยทำบาปเอาไว้มาก บาปที่เคยทำจึงยังตามแสดงผลให้เราพบเจอกับความทุกข์ไม่หยุด ชีวิตจึงยังไม่ดีขึ้น ตัวอย่างเหตุผลดังกล่าวจะช่วยกระตุ้น ให้ผู้ฟังทุกท่านได้ลองหันกลับมาพิจารณาว่า ตัวเราเองเข้าใจเรื่องบุญบาปอย่างถูกต้องแค่ไหน และแท้จริงแล้ว ตัวเราทำบุญหรือทำบาปมากกว่ากัน ถ้าเรามีความเข้าใจที่ถูกต้อง ก็จะเห็นความจริงว่า เราทำดีมากพอหรือยัง ในขณะเดียวกัน ก็หวังว่าความเข้าใจดังกล่าว จะทำให้ทุกๆท่าน สามารถรักษาความมุ่งมั่นในการทำบุญละบาปต่อไป จนกว่าชีวิตจะหาไม่ เพราะถึงอย่างไร เส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางที่ถูกต้อง ตามที่พระพุทธเจ้าได้ทรงสั่งสอนเอาไว้ และเป็นเส้นทางที่จะช่วยให้ชีวิตของเรา ดีขึ้นได้อย่างไม่ต้องสงสัย น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดธรรมะดีๆในการดำเนินชีวิต ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาของข้อมูลดีๆ ที่ได้นำธรรมะ และคำสอนมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทาน และสะพานบุญแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สุดท้ายนี้ ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย จงปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่าน ให้มีความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ